ยังมีติด top chart มูลค่าการซื้อขาย สูงเป็นอันดับ 2 ของ Broker Ranking เมื่อวานด้วย JP Morgan เฮ้ยคุณอย่าเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดานะเว้ย เมื่อวานมูลค่าการซื้อขายขยับขึ้นมาเกิน 40,000 ล้านหลังจากที่จมอยู่ 30,000 ล้านมาหลายวันติดใช่ป่ะก่อนสงกรานต์ แล้วพอหลังสงกรานต์ออกมาปุ๊บลูกพี่เขาก็มี value trade เนี่ยสูงเป็นอันดับ 2 นะครับ เมื่อเทียบกับทุกโบรกอันดับแรกแน่นอนแม่งเป็น KKPS อยู่แล้วเขามีพวก robot trade เขามีคุม wealth ความมั่งคั่งนะหลายคนก็ไปใช้บริการภัทรกันหมดอ่ะนี่ก็ไม่ว่าอะไร นะฮะก็คุมเปอร์เซ็นต์ market share 24% อย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วที่เหลือก็ไปแบ่งกันจิ๊บกราฟเจ้าละ 5% 4% ว่ากันไปใช่ป่ะถ้าเห็นอย่างนี้เป็นผมผมก็เล่นหุ้น KKP ต่อนะผมไม่รู้จะขายหุ้น KKP ทำไม อ่ะกลับมาว่า JP Morgan เมื่อวาน มันมี value trade ขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 แล้วก็เป็นซื้อสุทธิเฮ้ยเยอะนะเว้ย นะ UBS เห็นป่ะก็ขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นซื้อสุทธิด้วย นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณไปดูอะไรที่มันลึกไปกว่านั้นคุณจะพบว่าในเดือนนี้ April เนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย JP Morgan เป็นซื้อถึง 3,600 UBS เป็น 690 สัญญาณมันเริ่มดี JP Morgan จริงๆแล้วเดือนที่แล้วเขาก็เริ่มชะลอการขายแล้วแล้วเดือนกุมภาไม่แปลกใจที่หุ้นไทยแม่งโดนถล่มเพราะตัวตึงของวงการเนี่ยเขาขายถึง 12,000 คือเอาจริงๆนะช่วงนี้ผมได้คุยกับใครหลายๆคนแล้วก็ เมื่อวานก็มีคุยกับคนเจ้าหนึ่งด้วยก็ firm ว่า ก็หุ้นของเขาเขาก็เล่าให้ฟังหุ้นของเขานะก็ JP Morgan ก็ขายในช่วงนี้อะไรก็ว่ากันไปคือมันได้ยินอย่างเงี้ยหลายเจ้าแล้วว่า JP Morgan มีเม็ดเงินจากฝั่งโบรก JP Morgan เนี่ยเข้าไปลงทุนในหุ้นหลายๆตัว นะครับผมรู้สึกว่าเขากำลังมีบทบาทในตลาดหุ้นไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะ คือเราจะได้รู้ว่าตลาดหุ้นไทยมันเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าบอกว่าฝรั่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย JP Morgan เนี่ยมันเด่นชัด ในการเคลื่อนมันเป็นตัวแทนของการเคลื่อนไหวได้ แล้วผมรู้สึกว่าเขากำลังเริ่มซื้ออย่างต่อเนื่องแล้วเมื่อวานเราเห็นแบงก์เนี่ยมีการซื้อคือหลังจาก XD มันก็พอเดาได้ไม่ยากว่าเขาซื้ออะไร เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยมันเลยยังน่าจะไปได้เพียงแต่ว่าให้ผมลองไหมตอนนี้ลอง future ไหมผมไม่เอา basis แม่งแพง basis มันติดลบน้อยไป นะฮะเมื่อวานปิดเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ดูเมื่อวานผมไม่เล่นอะไรเลย นะไม่มีเวลานะครับเวลามีน้อยอ่ะตอนนี้ลบ 1.5 เองมันผมก็ไม่ทำอะไรผมก็เฉยๆแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าเมื่อเช้าเราคุยเมื่อวานเราคุยกันว่าถ้ามันเปิดมาติดลบเปิดต่ำตอนเช้าก็ให้เราเข้าไปลองใช่ปะ เข้าไปลองเลย เพราะว่าอะไรครับมันได้รับแรงกดดันจาก XD SCB กับ KBank ผมเชื่อว่ามันจะมีการไล่กลับมันมีการไล่กลับคืนแน่ๆผมว่าโมเมนต์นี้น่าจะยังมีต่อเนื่องนะแล้วช่วงนี้มันเริ่มมีประเด็นบวกของตลาดเข้ามาเช่นมีความคาดหวังเรื่อง LTF RMF ซึ่งผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเดี๋ยวดูนะช่วงหาเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอาจจะมี มันจะต้องมีคนไปถามอ่ะบรรดาพรรคการเมืองต่างๆว่าคิดเห็นอย่างไรกับ LTF RMF แน่นอนเขาก็จะรับปากไปส่งๆว่าเดี๋ยว จะเป็นเรื่องที่เราต้องกลับมาพิจารณากันนะเพื่ออะไรเพื่อได้คะแนนเสียงจากบรรดาอะไรครับบรรดานักลงทุนเพราะถ้ามันมี LTF RMF ขึ้นมาเมื่อไหร่มันได้2เด้งนะครับก็1เราได้หักลดหย่อนภาษีใช่ป่ะแล้วก็หุ้นมันก็ได้แรงมีแรงซื้อด้วยนะครับแน่นอนว่าบรรดานักลงทุนมันก็จะ ชอบใจถ้าเกิดมีเรื่อง LTF RMF กลับมาเพราะ SSF มันบางเหลือเกินมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหุ้นไทย นะครับ กลับมาว่าแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมผมว่ามันก็มีโอกาสนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะมันยากแต่ว่ามันก็ยากที่จะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณมี LTF RMF กลับมาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเงินมันก็จะไปกระจุกอยู่ที่ระบบ ตลาดทุนแต่รัฐก็จะได้ภาษีน้อยลง ถูกป่ะคือถ้ามี LTF RMF นี่ผมจะยิ้มมากเลยนะ โคตรดีใจเลยคือมันจะได้หักลดหย่อนภาษีได้ นะครับจะได้เอาไปหักลดหย่อนภาษีนะแต่ถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับก็ทุกวันนี้ไม่มีมันก็หักลดหย่อนภาษีได้น้อยใช่ไหมก็เท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยก็ได้เงินเข้าคลังมากขึ้น เรื่องนี้มันก็จะเป็นอุปสรรค นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยผมว่าจะต้องการมี เรียกคำว่าอะไรเดียรีดนาทาเลนต์นะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคือมันจะต้องมีการ คือสถานะการคลังอ่ะมันจะลำบากมากนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเราก็มีการก่อหนี้มโหฬารขึ้นมาใช่ไหมครับก่อเงินหนี้ฉุกเฉินกว่า2ล้านล้าน2ล้านล้านบาทอ่ะ นะครับ2ล้านล้านบาทนี่ก่อหนี้ขึ้นมาแล้วยังไม่รู้จะหาเงินชดใช้ยังไงเลยเนี่ยนะเขาก็คงไม่มีวันได้ใช้ก็คงต้องกู้ใหม่เพื่อมาโปะหนี้เก่านะครับแล้วดูจากการหาเสียงของแต่ละพรรคการเมืองปัจจุบันก็เลวร้ายระยำตำบอนอย่างที่เราเห็น นะครับจะแจกในรูปแบบไหนก็แล้วแต่แม่งก็คือแจกแล้วมันก็ต้องเป็นภาระของงบประมาณ แน่นอนแล้วเขาจะต้องโปะงบประมาณตรงนี้ทำยังไงอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ขาดดุลงบประมาณอยู่แล้วเขาก็ต้อง อาจจะมีกลไกในการที่จะต้องเก็บภาษีในด้านอื่นๆเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น LTF RMF มันเลยไม่ง่ายที่จะเกิดแล้วก็ดีไม่ดีเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องอะไรภาษีจากการขายหุ้น ที่มันอาจจะ hardcore นะครับเก็บในอัตราที่โหดกว่าที่เคยเป็นข่าวก็ได้ เขียนไหมครับ ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็สดใสร่าเริงไปก่อนนะครับแต่อย่าไปคาดหวังมากเรื่อง LTF RMF เขาก็อาจจะมีการเอามาหยิบยก ขึ้นมาพูดกันเฉยๆนะครับการนักการเมืองมันก็รับปากไปอย่างนั้นแหละนะครับแต่ถึงเวลาแล้วมันทำไม่ได้หรอกนะครับ เพราะสิ่งที่เขาเป็นบ่วงผูกคอเขาในตอนนี้ก็คือการแจก แล้วคุณจะหาเงินจากไหนมาแจกนี่คือคำถาม จะหาเงินจากไหนมาแจก คุณจะแจกในรูปแบบไหนอ่ะ แม่งเรื่องหนึ่งนะ ส่วนแจกแล้วจะให้เกิดผลอะไรนะ อันนั้นแม่งคือความคาดหวังต่อเนื่อง อย่าไปพูดถึงตอนนั้นเลยว่าจะแจกไปแล้วมันจะก่อให้เกิด multiple เศรษฐกิจอย่างนี้แจกก็คือแจกไม่ต้องเลี่ยงบาลีแต่บอกช่วยบอกหน่อยว่าจะหาเงินจากไหนมาแจก นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวไปเล่นมากเดี๋ยวยอดวิวตก <laughs> ตอนนี้ยอดวิวเริ่มดีขึ้นมานะครับใน Facebook ก็กลับมาที่950อีกไม่นานก็น่าจะเป็นถึง 1,000 ได้แล้วแหละนะครับก็หลายท่านก็เริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหใน YouTube ก็ 1,300 โดยสรุปแล้วกันนะครับหุ้นช่วงนี้ผมก็เน้นไปกับพวกหุ้นกลุ่มเก็งงบนะฮะช่วงนี้ตัวตึงโดดเด่นเนี่ยเขาว่ากันว่าให้มอง CPO ไว้ นะ CPO เนี่ยคืออาจจะมีการระดมออกหุ้นกู้แล้วปรากฏว่า success แล้วพอ success มันก็อาจจะได้ระดับดอกเบี้ยที่ลดลงภาระดอกเบี้ยจ่ายลดลงเขาก็เลยเล็งกันว่าเฮ้ย อาจจะต้องมอง CPO กันแล้วนะแต่ผมก็ยังไม่กล้าอยู่ดีนะ <laughs> ถ้าใช้มองเลยตอนนี้ถ้าผมอยากจะเก็งงบกลุ่มแบงก์ผมอาจจะเอา safe เอา BBL คืองบน่าจะออกมาดีจริงๆแต่ถ้าท่านอยากจะแบบว่า bet มากๆเพื่อให้ได้ return เยอะๆท่านก็เอา K-Bank แต่ระวังถ้าเกิดสมมติว่าเขายังงบออกมาแล้วมันต่ำกว่าหมื่นล้านหรือไปไม่ถึงหรือไม่เกิน 1.1 หมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยมีการตั้งสำรองอะไรบ้าๆบอๆอีกเนี่ยหุ้นมันก็จะลงเยอะก็ต้องระวังหน่อยถ้าจะเอา safe ก็อย่างเช่น BBL นะครับกลุ่มอสังหาเมื่อวานเราได้เห็นแล้วว่าพวกกลุ่ม High Dividend Yield มันมากันหมดเลย Land and House AP Ori Q House ก็มานะผมว่าช่วงนี้ก็อาจจะไปเกาะกลุ่มกับพวกนี้ก็ได้นะครับเมื่อวานกลุ่มการเงินก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตัวที่น่าจะมีงบโดดเด่นเช่นสวัสด์ติดล้อมาหมดเลย นะครับเริ่มมาแล้วนะครับส่วน MTC งบยังไม่ได้ดีมากนะครับแต่ด้วยความที่มัน laggard เราอาจจะเอาเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้นะครับอาหารที่งบน่าจะดีก็มี AU นะครับเมื่อวานเราก็อาจจะรอเล่นต่อเนื่องไปด้วยก็ได้นะครับรวมไปถึงกลุ่มโรงพยาบาลผมว่างบดีจริงๆนะครับอย่างบำรุงราษฎร์ก็น่าเล่นต่อเนื่องได้ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลหุ้นเล็กตัวหนึ่งก่อนนะครับว่าเช็คว่าผลประกอบการเขาจะเป็นยังไงถ้ามันน่าสนใจจริงๆแล้วเดี๋ยว มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ